5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เช้าวันที่ 14 สิงหาคมนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับ ผมขอพาเพื่อนๆนะครับมาดูตารางข่าววันนี้สักเล็กน้อยครับว่าวันนี้มีข่าวอะไรบ้างนะครับ ก็วันนี้นะครับข่าวที่สำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับทองคำหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัว PPI นะครับหรือว่าเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิตนั่นเอง โดยมีการคาดการณ์ครับว่าจะอยู่ที่อัตรา 0.2%นะครับสำหรับเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิต แต่อย่างไรก็ตามเนาะจากข้อมูลในอดีตนะครับพบว่าตัวเลขนะครับเงินเฟ้อในฝั่งของผู้ผลิตเนี่ยต่ำลงนะครับกว่าที่คาดการณ์ค่อนข้างบ่อยมากๆนะครับค่อนข้างบ่อยมากๆเลยนะ จับตาดูให้ดีนะครับว่าคืนนี้ตัวเลขเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิตจะเป็นอย่างไรนะครับผม อีกเรื่องนึงครับนั่นคือเรื่องของการประชุม FOMC นะครับก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับในวันที่ 17 กันยายนนะครับหรือว่าเดือนหน้าเนาะตอนนี้นะครับ sentiment ตลาดนะครับให้การลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 100% นะครับเกิน 100% แล้วนะครับ ลดอัตราดอกเบี้ยแน่นอน โดยจะลด 0.25% นะครับตลาดเชื่อมั่น 93.8% ครับลด 0.5% นะครับอยู่ที่ระดับ 6.2% นั่นเองนะครับ sentiment ต่อจากนี้ครับทองคำอาจจะเป็น เชิงบวกกลับขึ้นมาได้ครับเพราะว่ามีการลดอัตราดอกเบี้ยนั่นเองครับ โอเคไปดูกันที่กราฟเลยครับ ก็ภาพรวมนะครับใน Time Frame Day นะครับยังคง sideway เหมือนเดิมนะครับที่ระดับ 3,430 นะครับจนถึง 3,230 โดยประมาณนะครับมาดู 1 ชั่วโมงกันดีกว่าครับว่าวันนี้เทรดยังไงได้บ้าง ก็เมื่อวานนี้นะครับก็ได้ให้โซนไปใช่ไหมแนวรับแนวต้านนะครับปรากฏว่า ราคานะครับวันนี้เช้าวันนี้เลยนะได้มีการเบรกแนวต้านขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคือโซน 3,358 นะครับกรอบ sideway นี้เบรกมาแล้วนะฮะ สำหรับใครนะครับที่รอในการ sell เนาะ ก็โซนแรกนะครับที่จะ sell กันก็คือโซนนี้แหละนะครับเมื่อกี้เช้านี้เมื่อทดสอบแล้วนะครับ 3374 3375 นะครับก็ยังสามารถใช้จุดนี้นะครับเป็นจุด sell ได้เหมือนเดิมนะสามารถเก็บนะครับ500ถึง 1,000 จุดได้นะครับผมโซนนี้แต่ถ้าราคาหลุดโซนนี้ไปนะครับโซนถัดไปที่รออยู่คือ 3,395 นะครับถึง 3,405 โดยประมาณเนาะก็สามารถ sell กันได้นะครับที่ 2 โซนนี้นะครับ ส่วนใครนะครับที่รอย่อ B นะครับหรือรอย่อ buy เนี่ยตอนนี้มี demand เข้ามาใหม่นะครับก็คือพอเบรกกรอบไปแล้วจุดนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับเป็นจุด buy นั่นเองนะครับ ก็สามารถพิจารณา buy กันได้นะครับโซนแรกโซนนี้นะครับคือราคา 3,355 นะครับถึง 3,358 ครับ และอีกโซนหนึ่งนะถ้าใครอยากจะ buy นะก็มา buy กันตรงนี้ได้นะครับ 3,340 นะฮะตรงนี้นะครับ จุด buy จุดหนึ่งนะ 3340 ถึง 3337 นะครับ ก็มา buy กันที่จุดนี้ได้ แล้วก็ถ้าจะ buy ทีนึงเลยก็จะเป็นโซนข้างล่างนี้แล้วนะครับ คือ 3,285 ถึง 3,295 และโซน 3,268 ถึง 3,274 ครับ อ่ะ นี่ก็คือโซน buy และโซน sell ทั้งหมดของเราในวันนี้นะฮะ เราก็พิจารณาตามแนวรับแนวต้านนะที่เกิดขึ้นในอดีตนะฮะ ก็ดูว่าโซนไหนมีนัยยะนะครับ เป็น breaker box เป็น order box แบบนี้เนาะ เราก็สามารถพิจารณานะครับในการเข้า buy หรือเข้า sell ได้นั่นเอง สำหรับวันนี้นะก็คิดว่าบทวิเคราะห์น่าจะมีประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายเนาะ ใครที่มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่ @duotrader นะครับ @duotrader หรือเพื่อนๆนะครับจะสแกน QR code ที่อยู่ด้านขวาจอนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ